ผมเลยมีความคิดว่าอยากจะ re-season เริ่มใหม่กันหมด เฮ้ย ไอ้เฮียจะ re-season ควยแล้วของทั้งหมดล่ะ ไอ้เฮียอย่างรวมถึงแมตช์คาริวูดเยดโด เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนนอนอยู่ มันมีคนนอนอยู่เห็นปะตรงเนินอะเนินตรงเนิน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 ตรงเนินตรงเนิน
ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ เดี๋ยวข้างหน้าใกล้ๆนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นเปล่า
มันจะปิดเซิร์ฟหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยพี่
เห็นเปล่า ทิ้งปืนมาทิ้งปืนมา เอาโล่ไป <laughs> นี่ไงคน <laughs> อ๋อสวัสดีผู้เล่นทุกท่าน ผมเอดมินกาย ผมอยากได้ข้อเสนอแนะ และอยากได้ผลโหวตของผู้เล่นทุกคนหน่อยครับเฮ้ยตลอดระยะเวลาที่เซิร์ฟเปิดมา 2 ปี ทางทีมงานได้เก็บข้อมูลและพัฒนาระบบอะไรหลาย ๆ อย่าง จนขึ้นชื่อว่าเป็นเซิร์ฟที่ระบบสมบูรณ์และทีมงานมีคุณภาพที่สุด โอ้โห มีคุณภาพจริง ๆ และตอนนี้ผมมีระบบและมีอัปเดตที่เด็ดเด็ดเก็บไว้อีกเยอะที่สำเร็จแล้ว มันมีระบบที่ดีกว่าหรอ แต่เนื่องจากตอนนี้ผมบอกตรงๆว่าจำนวนผู้เล่นลดลงไปเยอะพอสมควร และจำนวนของที่เฟ้อเกินจะแก้แล้ว อ๋อ มันก็จริงนะ ของที่มันเฟ้อจริง ๆ ด้วย วงเล็บอะไรอีกอะจริง ๆ ยอมรับเลยว่ามาจากของปั๊มที่ประมาทไปหน่อย ผมไม่อยากแบนคนซื้อและไม่อยากลบของเพราะคนซื้อก็เสียตังค์มาซื้อ ผมเข้าใจในมุมมองผู้เล่น ใช่คนเรามันก็ซื้อมาแล้วมันก็เสียของเหมือนกันอะมันเอาตังค์มาซื้อเหมือนกันนะไอคนปั๊มมันก็ปั๊มมาขายไอคนซื้อมันก็ซื้อมาเสียตังค์ซื้อของนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าเป็นของปั๊มไงมันก็จริงนะ มันมีจำพวกที่ว่าปั๊มของแล้วเอามาขายอ่ะ แล้วไอคนซื้ออ่ะเขาซื้อไปโดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นของปั๊มไงแอดมินเขาเลยตามแบนประมาณนั้นใช่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยเจอนะ แต่มันมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแอดมินเขาก็มาบอกเนี่ยไอคนมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยดูดิไอเหี้ยหากใครปั๊มของได้มาปั๊มให้ผมดู ผมให้ 50,000ถูกหรือเปล่าวะเออ10 ร้อยพันหมื่นไอเหี้ย50,000 บาทติดต่อมาได้เลยเฮ้ย ไอเหี้ยปั๊มได้คือให้50,000เลยเหรอไอ้เหี้ยจาดโพดแอดมินเซิร์ฟนี่ไอ้เหี้ยปัญหาซื้อด้วยเงิน โอ้สุดยอดหยอกหยอกหยอกก็ดีนะ อันนี้อะไรกันผมเลยมีความคิดว่าอยากจะ re-season เริ่มใหม่กันหมด เฮ้ย ไอ้เหี้ยจะ re-season ควยแล้วของทั้งหมดล่ะ ไอ้เหี้ยอัปเดตระบบใหญ่พร้อมซีซั่นใหม่ และจะเปิดรับสมัครแข่งทัวร์นาเมนต์ และมีกิจกรรมแจกตังคืนกำไรให้ผู้เล่นอย่างแน่นอน และ ในส่วนของที่ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวผมจะรับซื้อเอง เอ้ย จะรับซื้อเองจริงเหรอ โห คือของ คือเขาจะมีการ re ใช่ป่ะ เขาจะทำการ re-season ก็คือของทั้งหมดที่เรามีอยู่ในเกมอ่ะ จะหายไปหมด แล้วใครไม่อยากเสียของไปคือไปขายกับแอดมินได้เลย ใช่ แอดมินจะรับซื้อของทั้งหมดอะไรประมาณเนี้ย เข้าใจป่ะ แต่จะรับซื้อคืนเฉพาะของที่มาแบบถูกต้องจะไม่รับซื้อของปั๊มนะครับโอ้อันนี้มันก็จริงแล้วแอดมินจะรู้ได้ไงว่าของที่เราไปขายอ่ะมันเป็นของปั๊มหรือว่าของที่เราหามาจากฟาร์มจากการฟาร์มอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้นะอัปเดตใหม่ที่จะมาใหญ่จริงๆอัปเดตใหญ่ที่จะมาใหญ่จริงๆทางระบบและอะไรหลายๆอย่างอย่างรวมถึงแมทคาริวูดเยดโด แบบสมบูรณ์ไม่บั๊กด้วยเชดและ Stronghold เฮ้ย Stronghold ก็มาว่ะแต่อันนี้ยังไม่ชัวร์ว่าจะเอาลงไหมเฉพาะแมท Stronghold ซีซั่นใหม่รับประกันเรื่องของไม่เฟ้อแน่นอนเพราะเรารู้จุดจริงๆแล้วรับประกันเลยเรื่องนี้คือเอาจริงๆนะ เอาจริงๆเลยนะคนดูผมอะจุดเริ่มต้นช่องของผมอะก็คือเกิดมาจากการทำคลิปเล่นเอเชียนี่แหละแล้วผมก็อยู่มาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วอะเข้าใจป่ะเขาเปิดมาตั้งแต่ไอ้นี่อะถ้าเขารีซีซั่นนี้ก็เท่ากับว่าเป็นซีซั่นที่3สำหรับผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ตามมาในซีซั่นนี้อาจจะเป็นซีซั่นแรกก็ได้แต่ผมอ่ะนี่คือถ้ารีอีกก็คือเป็นซีซั่นที่3ของผมแล้วนะซีซั่นแรกอ่ะเปิดมาไอ้เหี้ยของโคตรเฟ้อเลยแม่งไม่ถึงเดือนแล้วเขาก็ทำการปิดไปแล้วเปิดมาในซีซั่นที่2ก็คือซีซั่นนี้แหละใช่ใช่จนผมได้ทำคลิป ลง YouTube เรื่อยมาเรื่อยมาใช่ป่ะใช่จนมีปัญหาการรีเซิร์ฟเนี่ยการรีซีซั่นอีกรอบหนึ่งก็คือรอบนี้เป็นรอบที่3เข้าใจป่ะคนดูแต่ไอ้เหี้ยซีซั่นแรกกูอยากไปแล้วแหละไอ้เหี้ยยัดแม่กูก็มาได้ไงก็ไม่รู้มาซีซั่น2ได้ไงก็ไม่รู้แล้วซีซั่น3กูจะกลับมาเล่นอีกเหรอไอ้เหี้ยกูจะไปนั่งฟาร์มโง่ๆอีกเหรอไอ้เหี้ยเอายังไงก็เห็นว่าเนี่ยผมสนใจข้อความนี้มากเนี่ยข้อความเนี่ยเพราะเรารู้จุดจริงๆแล้วรับประกันเลยเรื่องนี้ก็คือรู้จุดจริงๆแล้วอะทุกคนก็คงจะทราบนะแฟนๆวอซีอ่ะลองมาอ่านดูลองมาอ่านข้อความแล้วก็ตีความกันดูนะสำหรับผมส่วนตัวนะผมประมาณนี้แหละแล้วก็ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์บ้าง กูคอมเมนต์แบบนี้ มีใครเห็นด้วยป่ะถ้ารีเซิร์ฟแล้วทำเซิร์ฟไม่ให้ใช้ macro ทำได้เปล่ามึงลองคิดดู Enter เลย มึงมาตอบผมเมนต์กูด้วยโอเคตามนี้ แล้วก็ยังไงต่อไหนวะมันโหวตตรงไหนวะ ไหนว่าโหวตไอ้เหี้ยมีแต่รับซื้อของ เฮ้ย นี่ไงเจอโหวตแล้ว <coughs> น่าจะปักหมุดเอาไว้ด้วยนะโหวตอะไรดีอะโหวตกันที่โพสต์นี้เลยนะเรื่องรีซีซั่นใหม่นะครับ เห็นด้วยที่จะรีซีซั่นเริ่มใหม่หมด ไม่เห็นด้วย อ๋อคือไม่เห็นด้วยจริงๆหรอจัดกิจกรรมดีกว่าอยากให้แอดตั้งราคาของใหม่ <coughs> ทำ no drop เปอร์เซ็นต์ในตอนนี้คือ ไม่เห็นด้วยที่จะรีซีซั่น ผมขออย่างน้อยก็ผมก็ขอบวกแล้วกันโอเคตามนั้นก็มาช่วยโหวตกันด้วยนะครับคนดูไม่ว่าใครที่ยังไม่ได้เล่นหรือว่าได้เล่นเดี๋ยวผมจะบันทึกเดี๋ยวนะมันส่งมันแชร์ไม่ได้เหรอวะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ละกันโอเคป่ะอย่าลืมมาโหวตกันนะครับ เข้าเกมแม่งเลยมา ไม่รู้ว่าจะรีหรือว่าไงเพราะว่าเขาจะปิดโหวตสิ้นเดือนนี้ยังไงก็ไปโหวตกันนะครับคนดูขอไปทดสอบไปถามคนในเซิร์ฟเวอร์ก่อนดีกว่า ไหนมันเหลือคนน้อยจริงหรอ มันก็เหลือคนน้อยจริงๆนะครับตามสภาพไอ้เหี้ยบอกปากบอกไม่ดีตั้ง 40% กี่คนล่ะ40 คนแต่คนเล่นในเซิร์ฟตั้งไม่ถึง20 คนรีเถอะครับแม่งของเฟอร์แบบไม่มีราคาลองรีดูแล้วอีกอย่างหนึ่งแอดมินเขาก็มีอะไรเข้ามาให้ใหม่ด้วยอ่ะอย่างเช่นพวก map คาริวูดอ่ะแล้วก็สตองโฮอ่ะไม่ลองกันบ้างเหรอคนดูสำหรับผมผมอยากลองนะจริงๆอ่ะ ฮัลโหลนาย เราเฮ้ยนายอย่าตายก่อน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 มานี่ก่อนเร็วมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ว่าว่า
เรายัดยาให้นายแล้วแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งฮัลโหลนายแล้วเขาจะรีเซิร์ฟเวอร์ไหมอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เอานายอยากให้รีหรือเปล่าอ่ะ
ไม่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 ผมใจดีทำไม
ของมันไม่ค่อยโอเคแล้วแล้วแบบคนก็น้อยด้วย
ชัวร์
เอาแล้วถ้าดีมันจะดีขึ้นเหรอ
ไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นหรอกครับ
มันก็จริงนะ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
อันนี้เพื่อนนายอ่ะ
มันไม่ยิงหรอก
เอาปืนไปเอาปืนไปเอาปืนไปให้
ใจดีจัดเลย
ยาด้วยให้ยาด้วย
อ้าว เป็นทาง
ไอ้เหี้ยกูรอด ไอ้เหี้ยกูรอดเฉย กูรอดเฉย กู เอ้ยกูรอดเฉยเหี้ยแล้วมึงดูดแบบเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ย เหี้ยดูดหมดเลย
เพื่อนมันไม่มีกระสุนวะ
เลยนะเราทิ้งให้แล้วอ่ะ
อ้าวกระสุนไม่มีอ่ะ
เนี่ยทิ้งให้เดี๋ยวเนี่ยอยู่ที่ตัวเราแป๊บนึงเดี๋ยวนี้ให้ เอามาเก็บ <coughs> นายคิดว่ารีดีเปล่าอ่ะ ที่เขาเปิดให้โหวตอ่ะ ถึงแม้มันก็น่าลองนะพวกนายคิดว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะใช่ป่ะ
ใช่มันก็น่าลองครับแต่แบบบางคนก็อาจจะเสียเยอะไงต้องเห็นใจเขาด้วย
อย่างเช่นนายใช่ป่ะ
ไม่ใช่แล้วผมเพิ่งมาหัดเล่นครับ
เติมหมดเป็นหมื่นนะครับ
ใช่ใช่มันก็จริงอ่ะก็กดตู้ไปขายแอดดิ
อะไรนะครับ
กดตู้ไปขายแอดดิตู้ละ50มันไม่คุ้มหรอมันไม่คุ้มหรอที่ว่าจะเติมไปขายแอดอะแบบของทุกอย่างที่มีเอาไปขายแอดมินอะ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขารับซื้อทุกอย่างนะพี่เขาบอกว่าเขารับซื้อแค่ที่ไหว นี่เขาเขียนไว้
เอาแล้วสรุปเซิร์ฟมันจะดีใช่ไหมครับ
ในโหวตมันแค่ ในโหวตมัน
ไม่ดีนะใน
ไม่ในโหวตมัน รีน้อยน้อยกว่าไม่รีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนนอนอยู่มันมีคนนอนอยู่เห็นปะ ตรงเนินอะเนินตรงเนิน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 ตรงเนินตรงเนิน
ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ เดี๋ยวข้างหน้าใกล้ๆนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นเปล่า
มันจะปิดเซิร์ฟหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยพี่
เห็นเปล่า ทิ้งปืนมาทิ้งปืนมา เอาโล่ไป <laughs> นี่ไงคน <laughs> นี่ไงคน <laughs> ควาย เออ เออ เออไปดีกว่ากู โอเคนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เซิร์ฟมันอาจจะรีหรือว่าไม่รีก็รอติดตามกันโอเคหรือเปล่า แต่ช่องผมก็เรื่องการ stream เรื่องการลงคลิปก็อาจจะมีมาเรื่อยๆผมกำลังหาเวลาให้อยู่โอเคหรือเปล่ากำลังว่าจะ น่าจะเดือนหน้าแหละ อีกไม่นานนี่แหละเข้าใจป่ะคนดูโอเคถึงยังไงก็ไปโหวตกันด้วยเข้าใจไหม แล้วแต่คนดูครับแต่สำหรับผมแล้วนะผมว่ามองว่ามันผมก็เข้าใจนะไอ้พวกที่แบบเติมเยอะแล้วแบบมีของเยอะใช่ผมเข้าใจในจุดนี้ด้วย แต่ก็อย่างยังไงก็รีดีกว่าแล้วแต่ครับแล้วแต่ครับผมว่าแล้วแต่มันเป็นความคิดแต่ละคนนะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอ่ะความคิดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอ่ะแล้วแต่ว่าจะให้รีหรือว่ายังไงสำหรับผมก็รีไป ก็เล่น ก็คงเล่นอยู่แหละใช่โอเคยังไงก็จบละกันบ๊ายบายกันดูอย่าลืมไปโหวตกันด้วยล่ะ